สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องความเมตตาค่ะ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กหญิงฝาแฝดสองคน ชื่อเดือนและดาว เดือนผู้เป็นพี่ มีนิสัยขี้โมโห อารมณ์ร้อน ขี้หงุดหงิด ไม่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ส่วนดาวเป็นคนที่มีน้ำใจ มีความเมตตา ชอบช่วยเหลือตามความสามารถของตนเอง จนบางครั้งเมื่อแม่ชมดาว เดือนก็มักจะหงุดหงิดและไม่พอใจเสมอ เช้าวันหนึ่ง เดือนตื่นแล้วไปอาบน้ำเพื่อจะไปโรงเรียน และสงสัยว่าทำไมดาวถึงยังไม่มาสักที จึงเดินไปดู พบว่าดาวไม่สบาย วันนั้นเดือนจึงต้องเดินไปโรงเรียนคนเดียว เดือนนั่งอยู่ในสวนรอแม่ทำกับข้าว อยู่ใต้ต้นมะม่วง แล้วก็มีนกตัวหนึ่งมากินผลมะม่วง เดือนรำคาญเสียงนกจึงหยิบก้อนหินปาใส่นกตัวนั้นจนบาดเจ็บ แม่จึงกล่าวตักเตือนว่าเราควรมีความเมตตาต่อผู้อื่น แล้ววันหนึ่งเมื่อเราเกิดปัญหา เราก็จะได้รับความเมตตากลับมา เดือนเดินไปโรงเรียน ก็มีหมาแม่มีสุนัขตัวหนึ่ง เดินมาขออาหารกินไปให้ลูกของมัน เดือนนึกถึงคำสอนของแม่ จึงเดินไปซื้อลูกชิ้นมาให้มันกิน แววตาของมันดูมีความสุขมาก เดือนถึงโรงเรียน ระหว่างเรียนก็คิดอยู่เสมอว่าทำไมวันนี้ถึงรู้สึกมีความสุข อาจจะเป็นเพราะว่าได้ทำความดี เมื่อถึงตอนเย็น เดือนรอแม่มารับกลับบ้าน แต่ก็ยังไม่มาสักที จนครูเดินจนครูเดินมาบอกว่า วันนี้แม่พาดาวไปโรงพยาบาล จึงต้องเดินกลับบ้านเอง แต่กว่าเดือนจะรู้นั้น ก็ดึกมากเสียแล้ว ระหว่างทาง ทั้งมืดและทั้งเปลี่ยว เดือนกลัวมาก มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาทำร้ายร่างกายเดือน เดือนกลัวและตกใจมาก จึงร้องไห้และสลบไป เมื่อตื่นขึ้นมา เดือนก็พบสุนัขตัวหนึ่งอยู่ข้างหน้า เมื่อมองดีๆแล้วนั้น สุนัขตัวนั้น เป็นสุนัขที่เดือนช่วยเมื่อตอนเช้า เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อเรามีความเมตตาต่อผู้อื่น หรือช่วยเหลือผู้อื่นนั้น เราก็จะได้รับความเมตตากลับมาไม่มากก็น้อย ซึ่งตรงกับคุณธรรม เอ้ย ซึ่งตรงกับพระวรสารเกี่ยวกับเรื่องความเมตตา ขอบคุณค่ะ